ค่ะพบกับช่องพลายไชยาไข่เค็ม Family นะคะ วันนี้จะพามาดูน้องภูเบศกับแม่พลอย ฝั่งนู้นก็จะเป็นคุณลุงทองคำนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ ฝนรินทั้งวันนะคะ วันนี้แม่พลอยกับน้องภูเบศก็ได้ออกมาจากชายคาบ้านนะคะ เพื่อจะมาเล่นน้ำฝนนะคะ น้องก็ซนนะคะ น้องภูเบศของเราเนาะขี้ดื้อนะคะ ขี้ดื้อขี้งอนนะคะ กินเก่งนะคะ เป็นไอ้เต้าอ้วนแล้วนะคะ เนี่ยเดินไปเดินมาค่ะ น้องภูเบศอายุ1 ปีกับ 4 เดือนนะคะ คุณแม่ก็ยืนงกหัวไปมาไปมา คุณแม่ คุณพ่อของน้องภูเบศก็คุณพ่อออมสินนะคะ เนี่ยกำลังขี้ดื้อเลยนะคะ วัยกำลังซนนะคะ เดินไปเดินมานะคะ กินนมเก่งนะคะ น้องภูเบศ กินเก่งงอนเก่งนะคะขี้ดื้อด้วยนะคะ เป็นวัยปกติของช้างนะคะ ตอนนี้เดินหาของทานอยู่นะคะตอนนี้อ้าวจะกินอะไรครับ จะกินอะไร ฝั่งนั้นก็จะเป็นคุณลุงทองคำนะคะ ที่ยังตกมันอยู่นะคะ
แก้วยืนอยู่ในโรง แก้วของเรานะคะ
เล่นแล้วนะคะ ตอนนี้เล่นไม้แล้วเอา แม่เรียกแล้ว แม่เรียกแล้วภูเบศแม่เรียกแล้ว ตอนนี้แม่เรียกน้องแล้วนะคะ ตอนนี้กลัวน้องเดินจากแม่ไปนะคะ ห่วงลูกนะคะ พอลูกกินนมแล้วไม่ให้ลูกได้ทานนมนะคะ รักลูกห่วงลูก ลูกออกห่างไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ ไปหาแม่หน่อยน้องภูเบศ ขี้เล่นนะคะขี้เล่น เดี๋ยวเราจะดูไปเรื่อยๆนะคะว่า น้องภูเบศจะเล่นแบบไหนนะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นคุณลุงทองคำนะคะ ก็ยังตกมันอยู่นะคะ ตกมันอยู่ยังไม่หายนะคะ วันนี้ก็บรรยากาศครึ้มทั้งวันนะคะ ฝนรินทั้งวันนะคะ แม่พลอยกับน้องภูเบศก็ได้ออกมาเล่นน้ำฝนนะคะ ตอนนี้
โอ้ยเบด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 ใจเย็นครับลูก
เดินไปแล้ว เดินไปแล้ว ไปไหนเนี่ย ไปไหนเนี่ย
ภูเบสเดินไปบนมาวนไปวนมาตั้งแต่เอาออกคอกแล้วนะคะ น้องเดินตลอดเลยนะคะ
แม่ก็ยืนโงกไปโยกมานะคะ ตอนนี้ชะโงกหัวนะคะ แม่พลอย คุณแม่พลอย
และอีกอย่างหนึ่งก็คือภูเบศชอบ ถ้าไปลูบคลำกับต้นไม้ ต้นไม้นั่นคือแบบโอ้ยเบ็ดปีนต้นไม้
ถูแล้วนะคะ ตอนนี้ถูแล้วนะ
สเต็ปเบ็ดปีนต้นไม้
คันแล้วคันแล้ว อ้าว คันแล้ว ถูใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้ถู คุณแม่ก็โยกใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้ เอาไปหาแม่หน่อย น้องภูเบศหาแม่หน่อยเร็ว
เขาก็สายไปสายมาสายไปสายมา ไม่รู้สาย
เป็นความน่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะตอนนี้น้องภูเบศของเรา
แต่หัวโยกแต่หัว โยกไปโยกมาแม่พลอยก็โยกไปโยกมา
น่ารักนะคะ น้องเป็นพลายที่น่ารักนะคะ
ภูเบศก็เดินไปเดินมา
สุขซนนะคะ แววตาเนี่ยน่ารักจริงๆเลย เนี่ย เอ้ย
นี่
น้องภูเบศนี่ชอบเด็กนะคะ ชอบเด็กๆชอบ
มีการทำหน้าตาใส่ด้วยมีการเบะด้วยเดี๋ยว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 
รุ่นเดียวๆกันนะคะ
มีการเบะด้วย
อยากกินอะไรครับ อยากกินอะไรครับ คุณน้องภูเบศ หิวแล้วนะคะ ตอนนี้ หิวแล้วนะ หิวแล้ว
เบะมาเบะมา
อ่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี คุณแม่พลอยสวัสดีแล้วนะคะ โอ้ย เก่งจังเลย คุณแม่พลอยกับน้องภูเบศ พ่อของน้องภูเบศก็เป็นคุณพลายออมสินนะคะ จะอยู่ฝั่งสระการบินไทยนะคะ คุณพ่อออมสิน เป็นพ่อของน้องภูเบศกับแม่พลอยนะคะ อ่ะ สวัสดีแล้ว สวัสดีแล้ว แม่พลอยสวัสดี
นี่ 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 มา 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 นี่ นี่
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ ช่องพลายไชยาไข่เค็ม Family ของเราด้วยนะคะ เป็นช่องเล็กๆ นะคะ แวะมาเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ